อยากใส่ อยากใส่ ยายอยากใส่สายเดี่ยว เสี่ยวหลุด เสี่ยวหลุด ยายอยากเสี่ยวหลุด ไออยากใส่อ่ะ สายเดี่ยว ก็ยายอยากใส่สายเดี่ยว อยากสาว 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 ยายจะหากิ๊กใหม่สักโหล อะโหลโหลยายยังโสดนะคะ เชื่อยายสิคะว่ายายยังโสดนะคะ ยายยังไม่มีผัวนะคะ ยายยังไม่มีผัวเลย สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ บ้านคุณอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ เป็นปฏิทินหรือไง คือส่งมาได้ทุกวัน ส่งมาได้ทุกวันนะมันรกแชทกู เฮ้อ ยายเปลี่ยนไป ยายไม่ทำ ยายไม่ทำ คือบอกแล้วไงว่าทำคุณคนไม่ขึ้น ยายไม่ทำ ยายไม่ไปแล้ววัดอะ ไม่ต้องมาชวนยายไปนั่งฟังเทศน์นะ ยายเบื่อ ยายอยากเล่นแชทอะ ยายอยากเล่นแชทอะ ถ้าเล่นแชทนะ ยายเล่นได้ทั้งวันเลย แต่ชวนยายไปฟังธรรมอะ ยายเบื่อ ยายไม่ฟังหรอกธรรมะ ธรรมะ นรกสวรรค์มันมีจริงที่ไหน ยายรู้แล้วว่าตอนเนี้ยโลกมันเป็นอินเทอร์เน็ต ยายเล่นแชทมันก็เยอะ อะโหลโหลยายยังโสดนะคะ เชื่อยายสิคะว่ายายยังโสดนะคะ ยายยังไม่มีผัวนะคะ ยายยังไม่มีผัวเลย เชื่อยายสิคะว่ายายยังโสดนะคะ ยายยังไม่มีผัว ก็ยายยังไม่มีผัว ดูรูปโปรไฟล์ยายสิคะ เห็นไหมคะ รูปโปรไฟล์ยายนะคะ โห หน้าตึงเป๊ะเลยนะคะ ดึงดึงหน้านะคะ แต่งคิ้วนิดนึงนะคะ แต่งตานิดนึง จมูกนะคะ บีบจมูกหน่อยนะคะ แต่งปากนิดนึงนะคะ ให้ปากสวย โอ้ย ปัดตีนกาออกไปเลยค่ะ ตีนกาไม่มีเลยนะคะ หน้าตึงเป๊ะอย่างกระดาษ เอ สี่ เนี่ย ห้ามนะคะ ห้ามนะคะ ลูกหลานฟังยายนะคะ ห้ามนะคะ อย่าลงรูปยายเลยนะคะ อย่าลงรูปยายหน้าเหี่ยวเหี่ยวลงไปเลยนะคะ เฟซบุ๊ก นะคะ ญาติพี่น้องนะคะ ห้ามลงรูปยายนะคะ ตอนที่ยายเหี่ยวเหี่ยวนะคะ ต้องเอารูปไปแต่งก่อนนะคะ ให้ยายตึงหน้าตึงก่อนแล้วให้ลงนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะ ยายรับความจริงไม่ได้ เออ แล้วกูจะถ่ายยังไงวะ ไม่ให้มีตีนกา คือยายบอกแล้วไงคะว่าอย่าถ่ายรูปยายที่มีตีนกาลงไปนะ ยายบล็อกเลย บล็อกเลย ก็ที่ผ่านมานั้นนะคะ เป็นเพลงใหม่นะคะ ที่ Popklin นะคะ แต่งเองนะคะ แบบว่า โอ้ย แบบสังคมสมัยนี้นะคะ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง ถูก คนเรานะเว้ย มันจะสวยเป๊ะทุกท่าเลยเหรอ จะต้องให้มันสวยเป๊ะ จะต้องให้มันแบบว่า ดีหมดเลยเหรอ มันจะไม่มีรูปที่แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยเหรอ ไอ้ทุกวันนี้นะ เราก็เห็นแบบรูปนะคะ มันก็กล้องมันก็สวยอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็เป็นกล้องสวย ยิ่งจะแต่งแอปอีก แต่งไปหาอะไรไม่รู้ แล้วข่าวนะเว้ย มันก็ตีแผ่ ไอ้คุยแชทคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เจอแต่คนไม่ดีอ่ะ ที่มันหลอกไปอ่ะ ฆ่าข่มขืนอ่ะ แล้วก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนอ่ะ เออ ยังจะเชื่ออีกเนาะ เมื่อเราเข้าสู่วัยชรานะคะ ได้ใบชราภาพอ่ะ วัยเกษียณอ่ะ ที่จะมานั่งแต่งแอปแต่งอะไรอีก ลงรูปธรรมดาก็ไม่ได้ เออ แปลกอ่ะ เกษียณนะเว้ย ใบชราภาพอ่ะ มันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะเว้ย มันจะมาแต่งรูปโปรไฟล์อ่ะ เป็นสาวๆอ่ะ เฮ้ย ว่ามันผิดปกติป่ะวะ วัยเกษียณอ่ะ วัยชราภาพอ่ะ มันต้องไปเข้าวัดฟังธรรม ไม่ใช่มานั่งคุยแชทในเฟซในไลน์ คุยไปเจอตัวจริง เหี่ยวย่นยานขนาดนั้นนะ ก็วิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนเปล่าๆ เพื่อนในเฟซในไลน์นะ เขาก็มีไว้แค่คุยกันแบบเล่นๆขำๆแค่นั้นแหละ เขาไม่เอามาเป็นชีวิตจริงหรอก คือมันมานั่งละเมอเพ้อพกหรอกว่า โอ้ย คนนั้นคนนี้เป็นงี้ คนนี้คนนี้ดีงี้ คนนี้คนนี้เป็นอย่างงี้ ไปนั่งถามอายุถามชื่อถามนามสกุล ไปนั่งโทรหา โทรหาเพื่อ คนในโลกอินเทอร์เน็ตนะเว้ย แม่งก็มีแต่หลอกลวงเท่านั้นแหละ สร้างภาพ แม่งเป็นชีวิตจริงแม่งเป็นไง แม่งบอกเหรอ ใครมันจะไปบอก มันก็สร้างภาพแค่นั้นแหละ ไอ้ส่วนคนที่มันละเมอเพ้อพก คิดว่าคนในเฟซอะมีตัวตนตนจริงๆ แล้วจะชอบกันจริงๆอ่ะ โอ้โคตรเพ้อเจ้อเลยอะ คลิปนี้มาเพื่อระบาย อึดอัดว่ะ อึดอัดจริงๆ